สวัสดีครับ ผม YA MITSU นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ ตัว MY 25นะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น 2.4 Prime Auto นะครับ เป็นโมเดล 2025 นะครับ เราจะสังเกตง่ายๆนะครับจากด้านนอกเลยนะครับ เพราะว่าพวกคิ้วไฟมือเปิดประตูพวกนี้นะจะได้เป็นสีดำนะครับ จะไม่ได้เป็นโครเมียมเหมือนตัว MY 24แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปชมออปชันนะครับทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ว่ารุ่น Prime เนี่ยปัจจุบัน MY 25เนี่ยเขามีออปชันประมาณไหนนะครับผม รุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับ ในส่วนของสีบรอนซ์สีเทาสีดำนะครับ ก็เป็นราคาเท่าเดิม แต่ว่าสีขาวมุกนะครับจะเพิ่มมาอีก 10,000 นะใครที่สนใจนะครับสามารถทักมาคุยสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับมีโปรให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้นะครับออปชันเป็นแบบไหนประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านนอกกันเลยครับผม เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกุญแจก่อนนะ ตัวนี้นะครับเป็นกุญแจนะครับแบบ KOS นะครับผมตัวนี้นะ นี่ถอดอย่างนี้นะ ปึ๊บแล้วก็เวลาล็อกนะครับ สังเกตได้ว่าเวลาล็อกนะครับ กระจกจะพับนะครับ แล้วก็เวลาปลดล็อกนะครับ กระจกจะอ้าออกสังเกตง่ายๆนะว่ารถล็อกหรือว่าไม่ล็อกนะครับ เดี๋ยวเริ่มด้านหน้ากันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ไฟหรี่ไฟ daytime นะครับ จะได้เป็นแบบ LED นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ นี่เลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED มีมาให้อยู่แล้วนะครับผมจุดที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวคิ้วไฟตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจากตัว 24 จะเป็นโครเมียมนะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นสีดำนะครับ เหมือนตัวกระจังหน้าเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบสีเดียวกันไปเลยนะ นะครับ แล้วก็ตัวกระจังก็จะเป็นสีดำนะครับ มีเขียนว่า Mitsubishi นะครับ โลโก้เป็นสีโครเมียมนะ แล้วก็กระจังเหมือนเดิมเลยนะครับ ด้านหน้าหลักๆก็คือจะเป็นที่ตัวคิ้วไฟนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนตัวสีนั่นเองนะครับ แต่ว่าไฟก็คือให้แบบเต็มระบบนะครับ LED นะครับโปรเจคเตอร์ให้มาครบๆนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวล้อเนี่ย จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ เป็นขอบ 17 นะครับ ยางจะได้เป็นแบบ Bridgestone นะครับผมเบอร์ยางอยู่ที่ 26565 R17 นั่นเองนะครับผม นะครับ แล้วก็ตัวนี้ กระจกด้านข้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นกระจกพับแล้วก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเปลี่ยนจากโครเมียมนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ครบเซตเลยนะ นี่มือเปิดประตูด้วยนะครับ ตัวมือเปิดประตูเนี่ยฝั่งคนขับเนี่ยก็คือจะได้เป็นตัวนี้เลยนะ ถ้าเราใช้กุญแจ KOS นะครับ นี่ก็จะได้เป็นตัว Smart Entry ด้วยนะ ปุ่มนี้นะครับเอาไว้กดนะครับเพื่อล็อกนะครับ แล้วก็ปลดล็อกรถนะครับกรณีที่กุญแจอยู่กับตัวหรือว่าอยู่ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าสะพายอะไรเงี้ยไม่ต้องหยิบออกมากดนะครับ ใช้กดปุ่มนี้ได้เลยนะ ระยะห่างประมาณ 1 ฟุตนะครับ นี่สามารถกดแล้วก็ เปิดเข้าไปได้เลยนะครับกดได้ทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะ ด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นดำทั้งหมดนะครับพวกมือเปิดประตูนะ แล้วก็ตัวบันไดข้างเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วแต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวแถบตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ในแถบตรงนี้นะครับถ้าเกิดตัว24จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ก็ได้เป็นสีไทเทเนียมนะครับเหมือนตัว เขาเรียกว่าตัว Black Edition เหมือนกันเลยนะเป็นสีไทเทเนียมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับนี่เลยเราจะได้เป็นตัวไฟแบบ LED นะเป็นเส้นเลยนะครับเวลาเปิดนะก็ให้ความสว่างแล้วก็สวยงามมากนะครับ ตัวกันชนนะครับมีการเปลี่ยนจากสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีดำเงานะครบเซตนะครับตัวกันชนนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดประตูนะ มือเปิดฝาท้ายพูดผิด ตัวนี้นะเป็นสีดำเงาถ้าเกิดเดิมเนี่ยจะเป็นสีโครเมียม นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีไทเทเนียมนะครับสีเดียวกับตัวชายบันไดนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็มีไฟเบรกดวงที่3ให้มีสปอยเลอร์นะครับแล้วก็มีกล้องนะครับเวลาถอยหลังนะ แล้วก็ตัวนี้ตัวโลโก้นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็เขียนว่าไททันนะ นี่ด้านท้ายจะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวกระบะเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ นี่กว้างเลยนะครับเพราะว่า รุ่นนี้เนี่ยกระบะจะกว้างขึ้นนะแล้วก็มีความสูงนะครับจะใส่ของได้เยอะนะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ตัว liner ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้เติมน้ำมันนะครับ ภายนอกประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับว่าตัวด้านในเนี่ยจะ มีออปชันประมาณไหนครับผมเดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงประตูเข้าไปเลยนะตัวแผงประตูนะครับเราจะได้เป็นแบบบุนุ่มทั้งหมดนะครับตรงนี้นะนี่ตรงนี้เป็นนุ่มๆแผงนี้ก็นุ่มๆนะครับมีการเดินด้ายสีเทานะครับเนี้ยบมากๆนะครับตรงนี้นะตรงนี้เป็นแบบ gloss black นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นแบบ soft touch นะครับบ่งบอกถึงความพรีเมียมนะตรงนี้ควบคุมกระจกแล้วก็กระจกข้างกระจกหน้าต่างนะครับไฟฟ้าเต็มระบบทั้งหมดนะครับตรงนี้ได้เป็น Kevlar นะครับ ตรงนี้ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้นะมีลำโพงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับภายในนะนี่เลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ คุณสมบัติ HeatGuard สะท้อนความร้อนนะครับผมตัวนี้จอดตากแดดนานๆไม่ร้อนนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าสะท้อนความร้อนได้ดีเลยนะครับเป็นแบบ HeatGuard นะครับเหมือนตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะเป็นแบบปรับมือแต่ว่าปรับได้6ทิศทางเลยนะครับปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังพนักพิงได้ครบๆนะครับ ต่อมานะครับในตัวของเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ตรงนี้นะครับ จะได้เป็นแบบนี่เป็นเข็มนะครับ2หลุม เป็นรอบเครื่องกับความเร็วแล้วก็ตรงกลางเป็นแบบ LCD นะนี่ ใช้ตัวปุ่มตรงนี้ควบคุมนะครับ บอกได้หมดเลยนะรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ ฝั่งนี้ควบคุมละ ฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับ ติดมาให้แล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำการอัปเกรดเพิ่มแล้วนะ ตัวนี้มีมาให้ตั้งแต่ตัว Prime เลยนะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับผม ตัวหน้าจอนะ ตัวนี้ได้แบบ 10 นิ้วนะครับ แสดงค่าต่างๆนะครับ แล้วก็เล่นได้หมดเลยนะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องเสียบสายนะ ยังไม่ได้เป็นแบบไร้สายนะครับ แล้วก็ตัวระบบแอร์นะครับ เป็นดิจิตอลนะ มี Max Cool นะใช้ Max Cool ได้นะครับทำให้รถเย็นเร็วนะ เวลาจอดตากแดดนานๆนะครับ เกียร์นะครับเป็นออโต้6เกียร์นะครับ แล้วก็มี Sequential นะ สามารถเล่นเกียร์ตรงนี้ได้นะครับ ก็เบรกมือเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่แก้วได้ 2 ใบนะครับ ตรงนี้เป็น Gloss Black นะ ตัวนี้เป็น Wireless Charge นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟนะครับ เป็น Type C Type A นะ ตัวนี้เป็น Start Stop เครื่องนะครับ หน้าจอก็เป็นกล้องถอยหลังด้วยนะ เวลาเข้าเกียร์ถอย ก็จะเป็นแบบกล้องถอยแล้วก็มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ในฝั่งนี้นะ ตรงนี้เปิดได้นี่ แล้วก็เป็นแบบนุ่มๆด้วยนะ แล้วก็เดินได้สวยงามมากนะครับ ตรงนี้แบบเป็นแบบหน่วงนะครับ เก็บของ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับแผงประตูนะครับ เหมือนด้านหน้าเลย ตัวนี้เป็นแบบบุนุ่มนะ ตัวนี้เป็น gloss black เป็น soft touch นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้เป็น Kevlar นะครับ ก็กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับกว้างขวางนั่งสบายนะครับผ้าหลังคาเป็นสีครีมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้ครับกับออปชันภายในนะครับของตัวรุ่น Prime นะครับ เดี๋ยวไปชมสรุปโปรโมชั่นท้ายคลิปอีกหนึ่งรอบครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับกับการรีวิวนะครับผม Mitsubishi Triton 2.4 Prime Auto MY 25 นะครับผมที่ผมพาดูไปนะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะครับ ภายนอกหลักๆก็จะเป็นพวกชุดสีชุดคิ้วไฟนะจากโครเมียมเป็นสีดำนะครับ ส่วนภายในก็จะมีตัว cruise control นะครับที่ติดตั้งมาให้แล้วนะ โดยที่เราไม่ต้องไปทำการอัปเกรดเพิ่มแล้วนะ มีเบาะสะท้อนความร้อนมาให้เรียบร้อยนะครับ จอดตากแดดได้สบายๆเลยนะสำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับผมมีส่วนลดให้ 100,000 นะครับ สามารถไปตัดราคารถได้เลยนะ ถ้าตัดราคารถนะครับเท่ากับว่าคันนี้จะเหลือแค่ 859,000 บาทเท่านั้น กับออปชั่นแบบนี้เกียร์ออโต้นะ 850,000 เท่านั้นนะครับผม หรือใครจะเอาไปเป็นเงินช่วยดาวน์ก็ได้นะ สามารถทำรถดาวน์ได้อีก 100,000 นะเท่ากับว่าเราจะจ่าย ออกรถแค่หลักหมื่นหมื่นสองหมื่นประมาณนี้นะครับในเรทการดาวน์เริ่มต้นนะครับ สามารถทักมาคุยนะครับ มาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับ นอกจากส่วนลดแล้วนะครับผมยังมีออปชันการตกแต่งพิเศษนะจากทางโชว์รูมให้ด้วยนะ ใครสนใจก็ทักมาคุยมาสอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะครับ สูงสุดอีก 25,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าเก่ามิตซูนะจะได้อีก 10,000 บาทนะแล้วก็ลูกค้ากลุ่มที่เป็นพนักงานนะครับทำงานในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับ พนักงานราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ กลุ่มนี้จะได้อีก 15,000 บาทนะครับ สามารถรวมสิทธิ์กับลูกค้าเก่าได้เท่ากับว่าจะได้อีก 25,000 บาทเลยนะครับ
ว้าว
แล้วก็กลุ่มลูกค้าเกษตรกรนะครับ พนักงานที่ทำงานในสถานศึกษาสถานพยาบาลนะกลุ่มนี้ก็ได้อีก 15,000ด้วย สามารถรวมสิทธิ์กับลูกค้าเก่าได้ด้วยนะครับเท่ากับว่ากลุ่มที่ผมแจ้งไปนะถ้าเป็นลูกค้าเก่าด้วยเนี่ยจะได้สูงสุดถึง 25,000 บาทเลยนะครับ รวมกับ 100,000 ที่ผมมีให้ได้เลยนะ ใครสนใจนะครับ สามารถทักมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวนะครับ พร้อมโปรโมชั่นนะครับ Mitsubishi Triton 2.4 Prime Auto MY25 นะครับผม ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
พร้อมลุยไปด้วยกัน กด subscribe แล้วไปกับฉัน เปิดโลกมันให้ใจเรามัน อย่ามิดสุดทูรูพร้อมจะพา สู่ความสนุกแบบไร้ขีดจำกัด ทุกคนเทนคือพลังงาน แต่ตามไฟให้ใจไม่หยุดฝัน ฉันพร้อมเราจะลุยไปด้วยกันเพราะที่นี่คือที่ของเรา